สวัสดีสิบอสบอสบอสอยากได้สักคนนะอย่างเงี้ย
โอ้ยมีเยอะแล้วไม่เอา
เล่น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 
เอาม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 ุดไปมุดไป
เฮ
เอาเลยเออ
้ยยิ้ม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 เฮ้ยหน้าเป็นจริงๆหน้าเป็นจริงๆเลย
จักรจี้ เฮ้ยแต่สักมันจี้เอามา
เจอคนสวยหน่อยนะหน้าชังหน้าชัง
อะไรมุด
ขี้เล่นด้วยเนี่ยนะ
คนอะไรอารมณ์ดี
เด็กอะไรอารมณ์ดีอย่างนี้
เด็กอะไรอารมณ์ดีอารมณ์รำถวาย
อะเด็กอารมณ์ดีอย่างนี้อะเดิมดีอย่างนี้ใครเขาเล่นด้วยล่ะ
เดี๋ยว ตอนตอนกลางวันเอาขนตามาใส่เพิ่มมันจะกระจีมันหัวเรา
อ๋อขนตาปลอมมาใส่เพื่อน
เอาดมปากดมปากหอมปากหอมปากไอหอมจังเลย
น้ำลายยืดเดี๋ยว
หอมน้ำลายเด็ก
น้ำลายใจใหญ่เยอะ
แม่จะกลับแล้วแม่ลืมน้องพลอยเฉยเลย
เอา
ฮะเอา
เออจริง
เอา
ๆลืมลูก
เอาแม่ลืมน้องพลอย
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
วันนั้นก็ลืม
วันนั้นปู่ลืม
ก็ลืม
บ๊ายบาย
หนูที่
ลืมไว้ในปั๊ม
มา
โอ้ลืมที่ปั๊ม
เออ โอ้ยอันนี้ก็
ลืมเป็นสิบนาทีเลยไม่รู้
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ว่ารักแบบไหน
เดี๋ยวก็วันนี้ก็ลืมลูก
เออวันนี้ลืมลูกอยู่
วันนี้ลืมน้องพลอยน้องพลอยอยู่กับป้าเลยฮะ
แม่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 จะไปไปไหมไปไหม
อยู่กับบอสเลย ไปเลยปะ
ไปไหม
ฮะไปเลยเดี๋ยวก็จะอยู่ขอนแก่นด้วยกันอืม
เอาเอาเอาไปละไปละอ๋อเอาไปละไปละไปละ
วันนี้ไปเยี่ยวไปเยี่ยว
ไปละไปละไปละแล้วจะมุดทำไมเนี่ยฮะ
อยากมุด
มุดทำไม
อยากมุด
อ่าอ่าไปละโอ้ไม่ happy ละ
ไปแล้ว ป๋าไปแล้วมั้ง
จะไปละเพิ่นเห็นแมวเพิ่น
อันนี้กะเอ้ยเสียงดังกลับกรุงเทพมาไหนคะเนี่ยพรุ่งนี้
น่าจะ
อืมเลี้ยงง่ายไปให้อยู่กับบอสนุเนี่ยแหละ
ค่ะ
ไป
น้องจะกลับแล้วเหรอพี่ปันไม่ค่ะพี่ไปโรงแรมเดี๋ยวให้ปู่มา
เดี๋ยวเขาลืม อืม
ไปให้ส่งโรงแรมแป๊บเดียวเดี๋ยววันนอกนั้นเขากลับกันหมดเลยค่ะหนูกลับลำนาลาย
อืม เฮ้ยเขากลับบ้านกันหมดแล้วอยู่นี่ไม่เอาอ่ะ
กลับลพบุรีกันหมดเลยว่าพี่มันไม่ไหวหรอกเดี๋ยวค่อยกลับได้
อยู่นี่ไหมอ่ะ เฮ้ยเสียงดัง
ลูกรอกาแฟรอกาแฟพ่อ
อ๋อเสียงดังอ๋อเสียงดังอ๋อเสียงดังเลยไม่ต้องมาเสียงดังเลยไม่ต้องมาเสียงดังหนูมาถึงนี่หนูหิวข้าว
กิน สั่งกินเขาไม่กิน
สั่งแล้ว เออเมื่อกี้มันกินแล้วลง
เลี้ยงแต่แขกเจ้าของยังไม่ได้กินข้าว
แล้วอยู่บ้านตัวเองทำไมไม่กิน
สี่เป็นลง ฮะตื่นเต้น
ดีใจแต่คนไปบ้านเยอะอิ่มเลยใช่ไหมตอนนั้นไม่นั่ง
อิ่มใจ สักพักหิว เขาบอกว่าข้าวผัดอร่อยก็เลยเอาซะหน่อยดูที่มันจะอร่อยไหม
อร่อย แม่บอลแนนแล้วบอก
อืม
พี่อยากพาพ่อมากินปลาช่อนแป๊ะซาบอลแนนบอกอยู่ว่าที่นี่ต้องมาต้องสั่งนะคะอะไรเงี้ยโอ้อร่อยจริง
อืม อ๋อแกงส้มแปะซ่าอร่อยอ่ะอืม
หัวเหอไปหมดเลยค่ะ ไปดู
เอาอีกสักรอบไหมบอสแนน
หัวเหอไม่เหลือเลยค่ะบอลแนน
อยากได้
ไม่เหลือเลยตอนนี้
อ๋อ
บนโต๊ะเหลือแต่กระทะค่ะ
น้องลองไปถามคนนั้นดูไปกิน
โอ้ยคนเนี้ยเหรออย่าไปถามกันเลยคนเนี้ยเขาเอาทุกช็อต
ฮะ
อันนี้เสื้อใครอ่ะเสื้อแจ็ค
หมอแคนเหรอ เป็นอะไร
เสื้อคำแจ็คป๊าดไม่บอกพี่นัทว่าจะให้ใส่คอกระเช้ามันมีอีกตัวเจ็บคนนี้อีกอืม
เสื้อน้องเจนนี่ใส่กับเครื่องอยู่ดีเนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วคำแจ้นมาแล้ว
มาเร็วๆมาเร็ว
ไปไป มีการโต๊ะเล็กอีกสมาชิกเราเยอะ หรือจะโต๊ะนู้นต่ำไปเนาะ
แล้วนี่แหละค่ะ
เออ เราจะกินอีกแล้วเหรอเนี่ย
กินค่ะ
โอ้เอาอีหลีสิ
กินพี่ดี
เฮ้ย
เรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่นะพี่น้อง
เรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่ บอส เอาอีกแล้วเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่จะกินแป๊ะซาปลาช่อน เขาจะกินแป๊ะซาปลาช่อนอีกแล้วเนี่ย นี่บอสแนน ฮะ เอาอีหลีสิ
ยังไม่ได้สั่งเกินไว้
อืม เกินไว้ <laughs> พี่นัทจะกินข้าวผัด
ใช่แล้วใช่ไหม
ที่หลาว่าลูกแกะไปนะ
เออ เอออะไรล่ะ
เสื้อซื้อมาใหม่ป้ายังไม่ได้แกะ
ป๊าดไม่ต้องไปบอกเขาก็ได้เขาจะรู้วันเนี้ย
ที่หลาปากกัดเลยเอาแค่เอาแค่กัด
อันนี้เรา อันนี้เรามาถ่ายอะไรบอส เอ็มวี
ฮะ
พี่ตู้ต้านเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ เอ็มวี
ทีนี้แนนกับบอสนูเนี่ยก็เลยได้มาจริงๆแล้วไม่มีแผนนะคะ
เออ เออ
แต่ไม่มีรถกลับบ้านค่ะ
อ๋อก็เลยต้องมากับเขา
ใช่ค่ะ บอกพี่นันหน่อยว่าเราไม่ได้แบบ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอสยังไม่อิ่มอีกเหรอจากบ้านเนี่ย
อิ่มข้าวแล้ว
อ๋อของหวาน
กินขนม
อ๋อกินขนม
เฮ้ยขนมมงคลอยู่ไหนวะ โอ้โหมาเต็มรถเลยอ่ะ
หนมมงคลนะ อยู่บ้านหนูเด้
เฮ้ยแต่ว่าเรากินไปเยอะแล้วแหละ
เหรออยู่บ้านหนูเด้ไม่มีใครแตะเลยมีแต่กินผลไม้กัน
กินไปเยอะแล้ว ลืมมาดิ
เออเอาตั้งไว้บนโต๊ะหินอ่อนดิ เออนั่นแหละ
ขนมอะแปดสิบบาทมันคือขนมอะไร
โอ้ มันคือขนมไอ้โมจิ
ใช่ส้มเหรอ
โมจิ โมจิของญี่ปุ่น
นี่โหชิ้นละยี่สิบบาทเลยทุกคน
ป๊า ด
เราต้องกินได้คนละชิ้นพอดี
สตรอเบอรี่ด้วยนะเนี่ย บอสนายเขาเลงปลาอะไรนะแกแกงส้มแปะซะปลาช่อน
เออเออจะอร่อยสั่งอร่อย แยกบิน
ฮะฮะ
บินรวมใคร ทำไมเขาให้บินรวมใครจะจ่ายเราจ่ายหรือว่า
อืม
ไม่รู้มันเป็นบินอันไหนเป็นอ่ะ
อันนั้นมันของลีอาเอ้ยมันของไอ้นั่นของบอส
อ่ะอ่ะ ให้ให้รวมบินนี่คือยังไงวะ
สวัสดีครับสตรอเบอรี่บอสอยู่ไหน โอ้ย
ตรงปกมากค่ะทุกคน
ตรงปก ตรงปกมันเป็นแต่แป้งกับช็อกโกแลต
เราอาจจะยังกัดไม่เจอก็ได้อีกทีนึงกัดทีนี้หมด
อ่ะลองอีกที หมด ยัง
อีกทีหนึ่ง
ป๊าดอีกที เจอไหม
อีกทีนึง
มันเป็นแป้งใช่ไหม
คุณหลอกดาวนี่ มันบอกว่าข้างในเป็นไส้สตรอเบอ
แป้งเหรอ
ไม่บอสนุกแกเป็นอะไรไม่รู้เมียจะเล่าวันนี้วันที่สองแล้วนะที่เป็นแบบนี้
รี่ ฮะ ทำไม
เมื่อวานซื้อดินสอเอ้ยซื้อที่เขียนคิ้วไม่ได้ แห้งหมดไม่ได้เขียนทั้งสองแท่ง
ไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ใช้เลยนะ
เนอะ อืม
แห้งบีบก็ไม่ออก
เอาทิ้งเลย
เนอะ
อันนี้คือเขาก็บอกว่าไส้สตรอเบอรี่หาไส้
เก้าสิบ
หาไส้ไม่เจอ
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 โดนหลอกรู้
หรือหรือหรือว่ามันบางอันวะ
อ่ะลองลอง
ลอง
อ่ะอ่ะ
ลองอีกอ่ะ
ลองลองทีนี้
มา
ลองอีกอัน
ลองลดลอง
ลองทีนี้
อ่ะลองอีกสักอันอ่ะลองอีกสักอัน
มันมันจะจริงหรือเปล่า
อืม
คนกินแล้วคุณจะได้อ้วน
มันไม่ มันไม่ได้อะไรอรรถรสของสตรอเบอรี่เลยนะ เฮ้ย ไหนมีไหม
มีไหม เจออะไร รสชาติ
มีแต่แป้งเหมือน
วิเคราะห์ดิ มีแต่แป้ง
เหมือนกินแบบรสชาติแบบ แป้งข้าวเหนียวนะพี่แป้งข้าวเหนียวแล้วก็เอาไปนึ่ง
เออ นี่ และดูปกแปดสิบบาท
แปดสิบบาท
วาย
ชิ้นละยี่สิบ
ชิ้นละยี่สิบ
วาย
นี่อยากกินให้เบิดลูก
ต้องอุ้ยต้องกินให้หม
อย่ากินทิ้ง
โอ
ด
กินขว้างนะลูกนะ
้ย
พี่แนน
ทีละยี่สิบไม่
ชิ้นละยี่สิบกินโดนัทดีกว่าไหม
พี่แนนพี่แนนชิ้นสุดท้าย
พี่ไม่ได้รับอะไรนะเพราะพี่ยืนยันว่าพี่ไม่กิน
วาย
เออ เอฟ ซี ใครจะซื้ออะไรเนาะระวังให้ดี คุณจะโดนดอกเหมือนดาว
เมื่อวานนี้ก็